สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ตี้เขื่อนแม่สรวย จังหวัดเจียงฮายนะครับ ตี้ทุกคนมาล่องแพเขื่อนแม่สรวยกั๋นนี่นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่บนเขื่อนนะครับ นะฮะ บนเขื่อนแม่สรวยตรงนี้ตี้น้ำเปิ้นปล่อยหื้อเฮาได้เล่นกั๋นนะฮะ หน้าอยู่ตางหน้าตรงเนี้ยนะครับ บรรยากาศมองตังบนมาเนี่ย โอ้โห วิวสวยมากเลยครับทุกคนครับ ผมซูมให้ดู โอ้โห ดูทุกคนดู มุมนี้สวยมากเลยอะ น้ำก็จะออกจากเขื่อนนี่แหละนะครับ ปล่อยไป น้ำก็จะไหลตามลำธารเขื่อนแม่สรวยตรงนี้นะครับ คนมาแอ่วเยอะนะ บรรยากาศก็ดีครับทุกคน เนี่ยเนาะ ดีมันดีพอกะ น้ำใสใส ใสขนาดเลย แล้วก็มีซุ้มแพ ซุ้มให้เฮาได้นั่งชิลๆ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศดีมากเลยอะ เนี่ย เด็กๆ ก็เล่นตรงนี้นะฮะ เล่นน้ำตรงนี้ ผู้ปกครองก็ได้เห็นนะครับ น้ำส่วนนี้มันก็บ่ค่อยลึกนะครับ เป็นน้ำปล่อยจากเขื่อน น้ำประมาณหัวเข่านั่นแหละนะฮะ โอ้ เดี๋ยวผมต้องลงไปแอ่วถ่ายบรรยากาศตังน้ำเปิ้นปล่อยละ น้ำน่าจะใสมากๆ เลยนะครับ ก็ล่องไปตังปู๊นนะครับ จุดปล่อยแพอยู่ใต้แพ ใต้สะพานตรงนี้นะครับ เนี่ย รถก็จะไปจอดกั๋นเรียงต๋ามซุ้มตี้จอดกั๋นไว้นะครับ ยาวไปถึงนู่นเลย โอ้โห คนนักอะละนั่นแหละ บรรยากาศดีจริงๆ ทุกคนลองมาแอ่วครับ นะ เพราะน้ำนี่ใสจริงๆ ครับ ใสมากๆ เลยแหละนะครับ พอก็โคตรใสเลย ใสขนาด เอาผู้ปกครองมาเล่น ปาลูกหลานมาเล่นกันนะครับ รถก็จอดตรงนี้นะครับ มาเข้ามาจอดตรงนี้ได้ มีซุ้มมีแพให้เราได้เลือก แต่ตรงเพมันจะบ่ใค่ได้ล่องแพเตื้อนะครับ แพเปียกนะ บ่ฮู้ว่าอาจจะล่องตั้งแต่นี้ไปแล้วบ่ฮู้นะ ผมยังบ่เกยมาตรงโซนตังหน้านี่เลยนะครับ นี่คือบรรยากาศแพเปียกนะครับ ตี้มาเล่นกั๋นนะครับ แล้วผมก็อยู่ตี้เขื่อนแม่สรวยตรงนี้นะครับ บรรยากาศดีมาก ถ้ามีโอกาสก็ลองมาแอ่วกั๋นได้นะครับ มาถ่ายมุมบนนี้ก็ได้นะครับ แต่ส่วนนี้เปิ้นบ่หื้อเข้าเตื้อนะครับ บ่หื้อเข้ามาถ่ายตรงบนถนน บนเขื่อน สันเขื่อนตรงนี้นะครับ ใผชอบถ่ายสันเขื่อนก็เปิ้นงดเตื้อนะครับ โอเค ถ่ายประมาณนี้นะครับ อย่าลืมมาแอ่วกั๋นเน้อครับ ล่องแพเปียกเขื่อนแม่สรวย มาถ่ายวิวสวยๆ กั๋นนะครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าเขื่อนเลยนะครับ เขาว่าหลังเขื่อนเนาะ หลังเขื่อน นี่เปิ้นปล่อยน้ำนะครับ ปล่อยน้ำเขื่อนนะครับ โซนด้านในเลย ก็จะมีบรรยากาศซุ้ม เปิ้นจะมาตั้งขายตรงนี้นะครับ โอ้ น้ำเปิ้นปล่อยแฮงเหมือนกั๋นนะครับเนี่ย นะครับ น้ำใสมากเลย เนี่ยทุกคนดู น้ำเปิ้นปล่อยออกมานะครับ อุ้ย ผมว่าปล่อยแฮงอยู่นะ น้ำนั่นน่ะ เออ ปล่อยแฮงขนาดเลยนะครับ โอ้โห เนี่ยเปิ้นจะปล่อยเถิงวันตี้ 1 พฤษภานี่นะครับ ปล่อยหื้อเฮาได้มาแอ่วล่องแพเปียกเขื่อนแม่สรวยกั๋นนะฮะ ก็มานั่งโซนนี้ได้นะฮะ บรรยากาศตี้หน้าเขื่อนเนาะ ช่วงนี้บ่าย 2 นะครับ มันก็อาจจะแบบดูฮ้อนๆ หน่อย แต่ถ้ามันแลงสักหน่อยเนี่ย ก็จะพอดีเลย เหมาะเลยนะครับ นี่คือบรรยากาศเขื่อนแม่สรวย จังหวัดเจียงฮายนะครับ บรรยากาศหน้าเขื่อนมันก็เหมาะแต๊นะครับ โซนนี้นะ น้ำใสสะอาดครับ น้ำก็ไหลล่อง เอารถมาจอดตรงนี้ได้นะฮะ จอดตรงนี้ได้นะครับ มันอยู่หน้าเขื่อนเลยครับ โซนหน้าเขื่อนเลย นี่คือบรรยากาศหลังเขื่อนตี้เขาเปิ้นปล่อยน้ำนะครับ บางคนก็มานั่งจิบชิลๆ พาลูกพาหลานมาเล่นน้ำ เพราะน้ำตรงนี้มันบ่ลึกนะฮะ บ่ลึก น้ำเล่นได้สบายๆ นะครับ คือสาเหตุตี้เขื่อนแม่สรวยเนี่ยเปิ้นล่องน้ำมันม่วน เพราะว่าน้ำมันคงเส้นคงวา เปิ้นปล่อยน้ำแล้วเปิ้นประมาณนี้แหละนะฮะ นะฮะ มันปล่อยน้ำประมาณนี้ แต่แล้วน้ำมันก็คงแบบไหลสม่ำเสมอนะครับ เหมือนน้ำห้วยน้ำทั่วๆ ไปเนี่ยครับ เปิ้นเปิด แต่ถ้าฝนตกมากับก็น้ำก็แห้งละนะครับ พอมันตกก็น้ำก็น้อยนะครับ แต่เขื่อนแม่สรวยก็คือ มันดีคือว่าน้ำสม่ำเสมอนะครับ นี่คือบรรยากาศเขื่อนแม่สรวยนะครับ ตี้เปิ้นมาล่องแพเขื่อนแม่สรวย จังหวัดเจียงฮายกั๋นครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หลังเขื่อนนะฮะ ที่เขาปล่อยน้ำนะฮะ บรรยากาศโซนนี้ดีมากเลยทุกคน โอ้โห ชิลมากเลยอะ น้ำใสสะอาดมากเลยครับทุกคน นี่ฮะ นี่อ่างเก็บน้ำแม่สรวยนะฮะ เนี่ย มีซุ้มให้เรานั่งอย่างนี้เลย มีโต๊ะให้เรานั่งอย่างนี้ แล้วก็มีซุ้มแพด้วยนะฮะ โอ้โห คนดู น้ำใสมากเลยอะ สวยมาก บรรยากาศดีมากเลยเนี่ย นะทุกคน มุมกว้างๆ ครับ นี่ทุกคน โอ้โห บางคนนั่งอย่างเงี้ย โอ้โห บรรยากาศโคตรดีอะ มุมนี้สวยจริงๆ นะ เนี่ย มีซุ้มให้เราได้นั่งชิลๆ นะฮะ ก่อนที่เราไปล่องแพที่เขื่อนแม่สรวยนะฮะ นี่ฮะทุกคน อากาศโคตรโคตรดีเลยแหละ ชอบมากเลยบรรยากาศแบบนี้อะ เจ๋ง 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 ยาวถึงนู่นเลยนะทุกคนนะฮะ ดู ซูมให้ดู นั่งแต่หน้าเขื่อนได้เลยนะฮะ ไปดูใกล้ๆ หน่อย เนี่ยยังมีซุ้มแบบนี้นะฮะ น้ำโคตรใสทุกคน นี่ โคตรใสมากๆ เนี่ยทุกคน โอ้โห น้ำเย็นมาก โคตรใสจริงๆ น้ำโคตรเชี่ยวมากเลยนะทุกคน น้ำเชี่ยวมากเลย นี่ ชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลยอะทุกคน นี่ฮะ โอ้โห สุดยอด มาเที่ยวกันครับทุกคน บรรยากาศดีมากครับ ทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่บรรยากาศสวยๆ งาม บรรยากาศดีๆ ที่นี่ น้ำที่ปล่อยจากเขื่อนแม่สรวยนะฮะ โอ้โห มุมนี้ยิ่งเจ๋งมากเลยอ่ะ เหมือนอยู่ชายหาดเลยครับทุกคน น้ำใสมาก น้ำแรงมากเลยอ่ะ ว้าว เนี่ยบรรยากาศที่เขื่อนแม่สรวยนะฮะ ใครมานั่งโซนนี้ผมว่าได้น้ำใสเต็มๆ แต่ธรรมชาตินี่สวยงาม มีทั้งบรรยากาศ มันดีอะ มันดีทุกอย่างอะ เออ เนาะ แล้วอีโซนนี้ก็เด็กก็ชอบมากเลยนะ พ่อผู้ปกครองชอบมาเล่นตรงนี้นะ เพราะว่าน้ำไม่ลึกเกินไปนะฮะ นั่งแบบซุ้มแพตรงนี้ ติดน้ำเลยครับทุกคน น้ำก็ปล่อยจากเขื่อนตรงนี้เลย โอ้ ที่ปล่อยมาน้ำมานะฮะ โอ้โห นี่คือบรรยากาศครับที่เขื่อนแม่สรวยนะฮะ อื้อหือ เนี่ยบรรยากาศ บรรยากาศดีจริงๆ ครับ บอกตรงๆ คือว่าดีมากๆ เลย ทุกคนต้องมาแล้วนะครับ นี่ฮะ ผมไปใกล้ๆ นิดนึง นี่ครับทุกคน น้ำเชี่ยว น้ำใสมากๆ เนี่ย ดูน้ำที่ไหลครับ โอ้ เจ๋งฮะ ฟังเสียงก็แบบ อื้อหือ เลยให้ฟังเสียงอีกครั้งเนี่ยฮะ เห็นไหมครับ บรรยากาศที่ผมถ่ายให้ทุกคนดูครับ อากาศดีสุดๆ นะฮะ มาเที่ยวกันได้ครับทุกคนครับ เขื่อนแม่สรวย จังหวัดเชียงรายนะครับ อากาศดีมาก โอ้โห สุดๆ ครับ อ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่สรวย จังหวัดเชียงราย